เอาพี่โต๊ะให้แผ่นหนึ่งนี่แหละ
อะไร
พี่โต๊ะ
อยู่ไส
เอากี่โต๊ะให้อาในแผ่นหนึ่ง
แพ็คของเสร็จแล้วเอาผักกระแยงผมบ่หยัดใส่น้ำ
บ่จะคือเอา
เออเอาแห้งกูใส่แข้งมันกันอีน้อยเห็นยังไงอีน้อย
ตกอยู่ไสวะ
เฮ้ยเอาเบิ่งน้องไง
ใส่กระสอบไล่
น้ำลูก
เป็นผัวเป็นเมียกันภาษาอะไรวะ
เตรียมของแพ็คของกลับสุรินทร์แล้วค่ะ ผักกระแยง อันนี้คืออะไร
เอาไปทันเปิดเปิดแปดโมง
ไหม ไหมเอ็น
กบตายหนึ่งตัว
นี่ก็จะมีถั่วดินแล้วก็เห็นขี้ตุ๊กอันนี้ก็จะเป็นข้าวสารนะใส่เอากลับ เดี๋ยวติ้งจะไปส่งนะคะโอ้ <laughs> คือเฮ็ดติดรถ
บ่ให้ไป
แล่นว่าห้ามเมารถห้ามเมารถหน่อย
บ่ไป
เอามาเจ้ามาก่อนกับเมารถ
ไม่มีแบบคนว่าโหลดก็
เห็นติดรถไงแล่นใส่ นี่ปักผ้าคุณอานี่
ใส่กระสอบไล่ไม่เลย ไว้ผมใส่ยัง
ให้ซื้อมาให้ก็ซื้อมาตัว
สบายดีพี่น้องสบายดี เดือนหน้า
แบกกระเป๋าคุณอาแบกกระเป๋า เบิร์ดไรเครื่องนะ
ท่านนี้แล้ว
อันนี้ได้สับใส่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาใส่กระสอบไล่กันนะมา ทีนี้จะอยู่กันรถหรือไรอ่ะ
เออก็หิวขึ้นรถนี่ก็ได้ มันบ่ได้มัดปากได้
อืม
มัดปากอยามาอันนะ
เปิดก่อนมา
แล้วข่าวในนะบ่
เอาไม่เป็นไร
สบายดีพี่น้อง ไปส่งป้าก่อนอีกน่าสิเดือนหนึ่งเนาะเพราะว่าบ่ฮอด
ประมาณเดือนหนึ่งนั่นแหละตุลา
เดือนหนึ่งใช่เนาะ ว่าเดี๋ยวว่าเสียงวันที่สองวันที่สามนี่ฮอดก็บ่ฮอดเดือนมื้อนี้ก็วันที่สิบสามเลย น่าสิบ่ฮอด
ประมาณเดือนหนึ่งแหละคุณอ้าวเอ้ยเฉลี่ย
เออว่าเอาซะเดือนหนึ่ง
เออ
เดือนพ่อกันใหม่พี่น้องเลย
ประมาณ อันนี้ก็สิบสองวะสิบสองสิบสามวะ
สิบสามแล้ว
วันนี้วันที่สิบสาม
พาสปอร์ตได้สองเดือนคือเก่าบ่
เดือนเดียว
จ้ะ
บ่ได้เบิกจ้ะ
มันอาจจะได้สองมันก็ ไปเล่นนางใจ บายบายลุงฮิตไปไหม บายลุงฮิตก่อน บ่มาโหลดบ่
บ่ไป
บ่มาโหลดบ่ ฮะ
น้ำน่ะบ่ไปลงมาก่อน
ลงนี้ลงมาฮิต
ลงมา บ่ให้ไป
บ่มาโหลดบ่ อืมกูไว้
สภาพโหลดเอานะ
สิให้ข้ามมาบวบต่อพี่น้องบัดนี้
จีโน่เด้ ปิดปิดปิดไปไปไป
บ๊ายบาย เก็บของมัน อันนี้เห็ดฟางคุณเอาสินไปเก็บเช้า จะเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดกิน อันจะเป็นออมหอยแต่เมื่อคืนนะคะ กับข้าวเช้าเรามัน อันนี้ของน้องจิโน่แต่เมื่อคืนคุณป้าซื้อให้ อืมบอดจิบ ถั่วดินละเมื่อบ่เบิดบ่ ข้าหมกบวบพี่น้องซิดข้าหมกบวบตื่นไปเอาเหี่ยวไผ่มา ไปเอาอันยอดไผ่มา สิมัดไม้ใหม่อีกยันข้างมันหักเนาะ หาเสือกหาหยังซะก่อนเสือกก็บ่มี เขาก็สิมัด โอ้ยแก้วกำลังออกมาพี่เบิด มันใส่กัน จะสิไปขายอยู่ไสมีคนซื้อแต่เก่ายังบ่ดุยมาเอา ไปแล้วนะคะเข้าครัวเราก็ได้ สีแกงเห็ดพี่น้องตำพริกเสร็จแล้ว รอน้ำเดือด แกงเห็ดเฟือง แกงเห็ดฟางนะคะ ใส่มะขามลงไปเอาบ่มีส้ม ผักติ๋วใส่มะขามเอาแทนเนาะ สองหมาก แล้วก็สิท่า หม้อพอจักหน่อยแล้วจะสิเอาเห็ดลง ที่จริงก็เอาลงไปได้อยู่ เพื่อต้มเนาะ ขาตั้งกล้องตั้งกล้องก่อนพี่น้องเอ้ย เราจะเอาเห็ดใส่หม้อก่อน
มามามา ค่อยๆค่อยๆ อย่าตั้งมีเอาออก
แกงบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย
ออก
จักเอาชิ้นสิแล้วได้ละเก็บมาเมื่อเช้า ยังไปส่งอาเทนยังบ่มาอยู่ เดินตลาดเลยปะจ๊ะมีตลาด แม่นบ่ว่ามันมีตลาดบ่วะ เห็ดฟางพี่น้องเอ้ย แซ่บก็กินบ่แซ่บก็กิน คติประจำใจนะคะ เอาไปมาสิแกงเบิดของลาวทีนี้ <laughs> บอกจะได้สี่คนพอแหละ <laughs> แกงเอาไว้กิน น้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็จะประมาณนี้เลยเนาะ อันนี้ก็กำลังเข้าสวน เฮ็ดข้ามมาปวบ ชิโน่กับ ผัวอีเมสอน
ย่างอีก